คลิปนี้พามาชมฝ้าหลุมหย่อนซ่อนไฟนะครับ หน้าตั้งจะได้ สิบห้า เซนนะครับ ความสูงจะได้ สิบห้า เซนนะครับ ไซต์งานนี้อันดับแรกก็จะมาทำการตัดแผ่นหน้าตั้งบางในนะครับ ตัดแผ่นจะตัดอยู่ที่ สิบสี่ เซนนะครับ เผื่อ หนึ่ง เซนนะครับ จากนั้นไปดูในขั้นตอนถัดไปกันเลยครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มีเทคนิคไอเดียดีๆ มานำเสนอให้ได้ดูได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วิธีตัดแผ่นหน้าตั้งบางในฝ้าหลุมหย่อนซ่อนไฟนะครับ กรีดพับหลัง กรีดหลังแผ่นเข้า สี่สิบห้า ทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะได้ไม่มีรอยต่อนะครับ และก็จะประหยัดการฉาบประหยัดเวลาไปในตัว งานก็จะออกมาดีเหลี่ยมมุมจะคมสวยแบบนี้นะครับ จากนั้นนำขึ้นติดตั้งนะครับ อ่า มันจะเป๊ะพอดีนะครับ แล้วก็ยิงยึดฉากด้านบนนะครับ อ่า ยิงยึดด้วยสกรูหนึ่งนิ้วนะครับ หน้าตั้งตรงนี้จะได้ สิบห้า เซนนะครับ ขอบคุณครับ จากนั้นจะมาใส่สีลายด้านล่างนะครับ ใส่เสมอขอบแผ่นด้านล่างนะครับ แล้วก็ยิงยึดด้วยสกรูเช่นเดิมนะครับ หรือจะใส่ฉากก็ได้นะครับ แล้วก็จะมายิงค้ำหน้าตั้งนะครับ ให้มันได้ฉากนะครับ ให้มัน อ่า เกิดความแข็งแรงนะครับ ไม่โยก ยิงเสร็จ บังในก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะถ่ายไม่ครบทุกขั้นตอนนะครับ เนื่องด้วยติด ภารกิจนะครับ จะต้องเคลียร์หน้างานดูหน้างานไปด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ครบทุกขั้นตอนนะครับ จากนั้นยิงแผ่นด้านล่างเสร็จนะครับ ยิงแผ่นฐานล่างเสร็จก็จะมาทำการ ผมจะมาทำการตีเตานะครับ ตีเตาหาขอบปากหลุมนะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ก็ตีเตาตามระยะที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็จะมาทำการใช้ศิลายทาบขีดออกตามเส้นเตานะครับ ขีดออกแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ขูดไปแผ่นส่วนที่มันไม่เรียบนะครับ มันจะมีหยิกหยักหยิกหยักแล้วก็ใช้หลังคัตเตอร์ขูดนะครับ เพื่อที่จะเป็นเส้นตรงนะครับ ในเวลาเรายิง จากนั้นนะครับจะมาทำการใส่หน้าตั้งบังไฟด้านนอกนะครับ หน้าตั้งบังไฟหลุมหย่อนตัวนี้เขาจะใช้ ตั้งขึ้นแค่ห้าเซนนะครับ ยกขึ้น สิบห้า เซนนะครับ บังไฟด้านนอก ห้า เซน ยิงแผ่นปิดแบบนี้เลยนะครับ ผมจะกรีดหลังแล้วก็พับกรีดเข้า สี่สิบห้า นะครับ มันจะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็มายิงใส่สีลายที่เราใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ลืมบอกนะครับ ฝ้าที่อยู่ด้านบนนะครับ ชั้นบนแนะนำให้ฉาบแล้วก็ขัดให้จบเลยนะครับ เราจะได้ทำงานง่ายนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีเสมอมาลาไปก่อน สวัสดีครับ